สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของการทำเหรียญ Bitcoin ฟรีนะครับผมอันนี้ก็เป็นยอดล่าสุดที่ผมได้รับเข้าในส่วนของกระเป๋า Binance มาเลยนะครับจำนวนหนึ่งดอลลาร์นะครับใครที่กำลังมองหาช่องทางนะครับในการทำเหรียญคริปโต Bitcoin ไม่อยากลงทุนอยากจะทำเงินฟรีนะครับทำง่ายๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำในคลิปนี้ได้เลยว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเหรียญ Bitcoin เข้ากระเป๋า Binance แบบนี้นะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของการทำเหรียญคริปโต Bitcoin นะครับโดยที่ไม่ต้องลงทุนเนาะยอดเงินที่ผมได้รับมาล่าสุดก็ประมาณหนึ่งดอลลาร์นะครับในส่วนของเหรียญ Bitcoin นะครับยอดเงินรวมตอนนี้เนี่ยอยู่ที่สองร้อยบาทจุดสองหกสตางค์นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเหรียญ Bitcoin นะว่าตอนนี้มีเท่าไหร่นะครับ Bitcoin เนี่ยผมได้รับมาหนึ่งดอลลาร์นะครับก็ประมาณสามสิบหกบาทจุดหกหนึ่งสตางค์นะครับคือยอดนี้เลยนะครับที่ได้รับเข้ามาเนาะเหรียญที่ผมมีอยู่เนี่ยเป็นเหรียญโซนะครับหรือว่าโซลาน่านะครับก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่บาทนะครับผมตามยอดที่มีอยู่นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับเหรียญแซนนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็ทำฟรีนะไม่ได้ลงทุนใครที่อยากจะลองทำเหรียญ Bitcoin ดูได้ในคลิปนี้เลยสำหรับขั้นตอนแรกนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเหรียญ Bitcoin กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็ยังเข้าเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยดาวน์โหลดเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อตามในคลิปได้จะมีรูปมีชื่อขึ้นไว้ให้หรือว่าจะดูด้านล่างนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแนบไว้ให้สามารถกดเข้าไปดาวน์โหลดกันได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเหรียญ Bitcoin ล่าสุดนะครับผมทำจากแอปนี้นะครับมีชื่อว่า mcrypto Pay to Earn Crypto นะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยให้เราพิมพ์ชื่อตามนี้ได้นะครับถ้าไม่อยากดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์การเชิญเพื่อนนะครับก็สามารถค้นหาชื่อแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับวิธีการสมัครของแอป mcrypto นะครับผมได้ทำคลิปแยกไว้ให้ด้านล่างนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้นะว่าสมัครแบบไหนอย่างไรทำอย่างไรในส่วนของคลิปที่หนึ่งนะครับพอเราสมัครเสร็จนะครับเราก็สามารถใช้งานได้เลยต้องบอกก่อนว่าแอป mcrypto เนี่ยจะเป็นเมนูภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับก็ดูคลิปให้จบก่อนการใช้งานเนาะจะได้เข้าใจในส่วนของแต่ละเมนูเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของเมนูที่หนึ่งด้านล่างเลยเมนูที่หนึ่งเนี่ยมันเขียนคำว่า Home นะครับตรงหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นช่องทางในการทำคะแนนทั้งหมดเลยเราจะต้องหาตัวคะแนนตรงนี้นะครับเพื่อที่จะทำการแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญคริปโตขั้นตอนแรกนะครับก็จะมีคำว่า Play Now เนาะก็คือรูปจอยเกมในการเข้าไปเล่นเกมใครที่เป็นสายเล่นเกมอยู่แล้วนะครับก็เราเข้ามาเลือกเกมตรงนี้ดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราได้นะครับนี่ครับกดติดตั้งตรงนี้ได้เลยแล้วก็เข้าไปเล่นในการทำคะแนนนะครับก็มีหลากหลายเกมให้เราเลือกดาวน์โหลดนะเราก็สามารถเลือกดาวน์โหลดกันได้นะครับพอเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับผมก็ให้เรามากดตรงคำว่า My Game ตรงนี้นะครับที่เป็นรูปจอยเกมอยู่แล้วก็จะมีตัวเกมเนี่ยขึ้นมาให้เราเข้าไปเล่นนะครับแล้วเราก็กด Play Now นะเพื่อที่จะเข้าไปเล่นตัวเกมที่เราดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งไว้นั่นเองต่อมานะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะมี Top Survey นะครับแล้วก็เป็น Top Offer ก็จะเป็นช่องทางในการทำคะแนนเพิ่มเกี่ยวกับการตอบแบบสำรวจแบบสอบถามนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ coin หนึ่ง พันสองร้อยสี่สิบ point นะครับก็สามารถกดเข้าไปทำตรงนี้เพิ่มได้ แล้วก็เป็น Top Offer นะครับก็คือการดาวน์โหลดแอปนะครับในการเล่นทำภารกิจก็สามารถเลือกทำได้ ต่อมาอันด้านล่างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำคะแนนนะกดเข้าไปเลยก็จะมีทั้งหมด ห้า ช่องทางนะครับในการทำการทำตรงนี้เนี่ยให้เรากด Start ด้านหลังเพื่อที่จะเข้าไปดูหน้างานได้เลย ว่าเขามีงานอะไรให้เราทำเพิ่มเติมนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเกมต่างๆนะครับที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดในการทำภารกิจได้นะครับคะแนนเนี่ยก็ตั้งแต่หลักร้อยขึ้นไปนะบางอันก็หลักแสนเลยนะครับในการทำเนี่ยก็คือเราจะต้องดูตัวภารกิจก่อนว่าภารกิจเนี่ยเขาให้เราทำอะไรนะครับเราก็ทำตามภารกิจได้เลย ตัวที่สองนะครับกดเข้าไปดูได้นะครับว่าตัวงานเนี่ยมีอะไรให้เราเลือกทำบ้างนะครับหลักๆเนี่ยก็จะเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปต่างๆในการทำภารกิจเนาะเราก็สามารถเลือกได้นะครับกดคำว่า view นะครับเข้าไปดูได้นะครับหลากหลายแอปให้เราเลือกนะครับในการดาวน์โหลดนะแล้วเราก็มาเลือกดูตรงนี้เพิ่มได้นะครับว่ามีงานอะไรให้เราเลือกทำบ้างแล้วก็กดเข้าไปดู ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการทำแบบสำรวจนะครับจาก survey ต่างๆ ในส่วนของเว็บไซต์เนี่ยมีทั้งหมด สาม เว็บนะสำหรับตัวเว็บไซต์หลักๆเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ BitLab นะครับ Profit แล้วก็ ซี พี เอ็กซ์ นะเราสามารถกด Start ด้านหลังนะครับในการเข้าไปทำหน้าเว็บไซต์ของเขาได้เลย ต่อมาเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของการเล่น Scratch นะครับ and Win ก็คือเราจะต้องดาวน์โหลดเกมทำภารกิจก่อน ถึงเราจะได้รับป้ายนะครับในการขูดรับคะแนนตรงนี้เนาะนะครับมันเขียนคำว่า Play Game นะครับต่อมาเมนูที่สามนะครับในส่วนของ Referral นะครับก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญชวนสร้างรายได้เพิ่มเติม จะมีลิงก์แนะนำให้เราตรงนี้นะครับเราสามารถใช้ลิงก์เนี่ยในการแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆ ที่เขากำหนดไว้ได้นะครับหรือว่าในมือถือของเราเนี่ยมีช่องทางออนไลน์ต่างๆ อะไรบ้างเราก็แชร์ไปได้เลยนะครับมีการ Copy ลิงก์ตรงนี้นะกด Copy ได้เลยนะครับแล้วก็เอาไปโพสต์เอาไปแชร์ตามกลุ่มในเฟซหรือว่าทำเป็นคลิปลงใน YouTube ก็ได้นะครับการแนะนำเพื่อนเนี่ยเขาจะให้ค่าคอมมิชชั่นนะครับตรงนี้เลยนะครับแค่ครั้งเดียวนะ หนึ่งพัน นะครับทันที หนึ่งพัน เนาะแล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยจะต้องให้เพื่อนเนี่ยใช้งานในแอปนะในการทำภารกิจต่างๆ ถึงเราจะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า หนึ่งพัน เนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วนะต่อมาเมนูที่สี่นะครับมันเขียนคำว่า redeem นะครับก็คือจะมี coin ของเราก็คือคะแนนที่เราจะใช้ในการแลกเปลี่ยนเหรียญคริปโตเหรียญคริปโตเนี่ยมีให้เราเลือกแลกนะครับอยู่ที่ทั้งหมด ห้า เหรียญนะ ยู เอส ดี ที Bitcoin Ethereum Binance Coin นะครับแล้วก็จะเป็น เอ็กซ์ อาร์ พี นะก็เลือกตามความชอบได้เลย ขั้นต่ำในการถอนเงินนะครับก็ใช้เท่ากันทุกเหรียญคริปโต สองพันเก้าร้อย คะแนนนะครับหรือประมาณ ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์นะครับ rate ราคาในการถอนเนี่ยเขาจะให้เป็น rate ดอลลาร์นะเขาจะยังไม่ให้เป็นเหรียญคริปโตนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นค่าเงินดอลลาร์นะครับหนึ่งดอลลาร์ห้าดอลลาร์สิบดอลลาร์เวลาเราถอนเข้าไปที่กระเป๋า Binance นะครับมันก็จะได้รับเป็นเหรียญคริปโตนั้นๆนะครับสมมุติว่าผมถอน Bitcoin ผมก็จะได้รับเป็นเหรียญ Bitcoin เข้าไปที่กระเป๋า Binance ถ้าผมถอนเป็น Ethereum นะครับมันก็จะได้รับเป็น Ethereum นะครับก็สามารถเลือกได้เลย แล้ววิธีการถอนถอนอย่างไรนะครับอ่ะกดไปที่เหรียญที่เราต้องการ ผมเลือกเป็น Bitcoin ขั้นต่ำเลือกได้เลย ผมถอนเป็นหนึ่งดอลลาร์นะแนะนำนะครับในการถอนเนี่ยให้เราถอนขั้นต่ำนะครับ ศูนย์ ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์หรือ หนึ่ง ดอลลาร์เท่านั้นนะถ้าเราถอนในส่วนของ ห้า ดอลลาร์ สิบ ดอลลาร์เนี่ยถ้าถอนแล้วเงินไม่เข้าอันนี้จะเสียดายมากนะครับผมจะถอนแค่ หนึ่ง ดอลลาร์สูงสุดเลยนะครับไม่เคยถอน ห้า ดอลลาร์หรือว่า สิบ ดอลลาร์เลย ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีให้เราใส่ข้อมูลในการรับก็คือ enter Binance email นะครับก็คือให้เราใส่อีเมลของบัญชี Binance ของเรานะครับพิมพ์อีเมลลงไปได้เลยนะครับใส่อีเมลให้ถูกต้องนะอย่าใส่ของผมเด็ดขาดนะครับอันนี้ห้ามใส่นะให้ใส่ของตัวเองนะครับแล้วก็กด submit ด้านล่างได้เลยการถอนเงินนะครับขั้นต่ำนะครับที่ผมเลือกถอนเนี่ยเป็น หนึ่ง ดอลลาร์เนาะและก็ในการตรวจสอบเนี่ยครับ สี่สิบแปด ชั่วโมงหรือประมาณ สอง วันนะกด confirm ได้เลยอ่ะเรียบร้อยนะครับรอการตรวจสอบนะ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับกดโค้ดด้านล่างได้เลย มันก็จะเด้งเข้ามาที่ประวัติการแลกเงินของเราตรงนี้นะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงิน หนึ่ง ดอลลาร์นะครับที่ผมถอนไปนะครับครั้งละ หนึ่ง ดอลลาร์เป็นเหรียญ บี ที ซี ก็คือ Bitcoin นั่นเองนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งานแล้วก็การอัปเดตการรับเงินล่าสุดการถอนเงินครั้งล่าสุดให้ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ